สวัสดีค่ะมาพบกันกับช่องไยเมษาแม่พลอยนะคะมาดูอ่ะทิมไม่ทิมเอาโอปอไปโรงเรียน <c oughs> ไม่บอกไมาเลย <c oughs> โอปอไปโรงเรียนไม่บอกเมษาสวัสดีค่ะ <c oughs> เธอคนบ้าให้แล้วอันนี้ <c oughs> กินยาผิดซอง แม่สากกบปอ่อจะออกไปไหน,ออก,ไไหนก็จะออกไปเที่ยวไงถามได้อย่ามาทอมโอ้รถรถรถ ตัวใหญ่เลยนะคะนึกไหมบอกแล้วว่าหัวจะทิมเอาละคะทิมจนได้เอาเร็วๆร็วในสายอย่าไปลูกมาหาแม่หาแม่แม่แม่ห่วงมาก<ะ>พ่อวันนี้แต่ง <c oughs> มดเองมดเองก็แกะไม่ออกแม่สาจจบจบแป้งจบเอาน้องมาทางนี้ลูกดันน้องมาทางนี้ด้านน้องมาทางนี้ น้องแรงเยอะเหยียบจอบแล้วมั้งนั่นแม่สามมาน,นี้ลูกแม่โวยวายใหญ่แล้วลูกมาหาแม่เราเ,เร็วเร็วเร็วลูกแม่โวยวายแล้วลูกเรวเร็วอยู่ไหนไหมอยู่ในกระกระสอบในถุงย่ามในถุงย่ามดันน้องมาลูกสองคนดันดันหน้าดันหน้ามามาหาพ่อดันหน้ามา โอ๊ยเปขาดนอนเปเอ้าเอ้าเอาเปขาดพ่อตีแล้วเอ้าเดี๋ยวพ่อตีดากเอาเปพ่อขาดแล้วเอาเปพันหัวเปพันหัวเอ้ามาลูกมามาหาแม่เร็วลูกไม่เอาแม่พลอยวอยวายแล้วเดี๋ยวออกพร้อมแม่ดีนะว่าพ่อกลับมาทันไม่งั้นฮะอยู่สองคนนั่งร้องไห้เอ้าเอา เอาชูช่ชู่ชู่กับพ่อด้วยหนูรัตฟั้างน้องนุรัตรัตไว้เร็วๆแ็วไม่ปวดไม่ยอมมาเร็วๆลูกมาลมฝนก็มาแล้วมาเร็วเร็เข้าแล้วนะคะ เหนื่อยพอวิ่งตามเหนื่อยถ้าอยู่สองคนกับแป้งงา,งานงานงอก way. เลยนะเหมือนสะตาไปเลยยืนนิ่งเลย จะได้ยินเสียงลมหน่อยนะคะลมแรงมากค่ะฟุตบอลเล่น ต้องเลยเดี๋ยวพ่อพาไปเที่ยวเองอเข้าไปเลย,ยลชมข้อบางช่วงบางตอนอาจจะไม่ได้ยินเสียงนะคะเพราะว่าเดี๋ยวจะไปได้ไปช่วยพ่อชม ว่าเ้าออกได้แล้วก็คือออกได้ตลอดอ่ะไม่กลัวแล้วมือปาทนตะปูออกก่อนเดี๋ยวโดนหัวคนดื้อ วันนั้นฝั่งนู้นนะคะฝั่งแม่แก้วดิมฝั่งนู้นวันนี้มาฝั่งนี้นะคะพี่ปอพี่ปอพี่ปอด้านน้องเข้าไปอย, <c oughs> อย่าให้น้องปีนพี่่อานะูยยงนน อย่าให้น้องปีนอย่าให้น้องปีนดันขาน้องลงดันขาน้องลงไว้เอออย่าให้น้องปีนขึ้นคนสู้กับช้างคนสู้กับช้างเดีย๋ยวแม่โวยวายโอ้ยเหยียบขามือโอปอแป้งครอบพ่อสักกับแม่สาวซ้ำพนาะดูดู Hãy subscribe mm. mm. 고 yeah. เฮาสาหายมาละมาละดูด hey, hey. uh, no ูอืออืมจับไปจับไปพักไปนู้นเอออืดูทำอืออืออือรดูอือกัดกัดกัดไหมค

ทำไรเมษาเออไปไหนแล้วเมษาหายตีตีตีตุ้เมษาเอองทางออกัางทางออกอเดินวน

mà đó, lẹ. làm cái lại. Làm chung là. chiếc. Uf. Uf. <Mister. laughs> ไปละจิปไปละฝากกดไลค์กดแชร์กดซับสไคร์กดกระดิ่งเพื่อไม่พลาดคลิปต่อไปนะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ